ฝาลานหมุน งัดสตาร์ท
พอลูกพอ งัดได้เลย กดอยู่แล้ว เออ
ติดเครื่อง
ขยับไปข้างๆ งัดได้เลย
เฮ้ย ใช้ประแจดิ
เอาประแจมา เอาประแจไว้แม่ ไปขับรถได้เลย ไปข้างหลังลูก เดินไปข้างหลัง คันเร่ง คันเร่ง ไปโน่น ไปโน่น โน่น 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 เลี้ยวไป เลี้ยวซ้ายไป เหยียบคันเร่ง เลี้ยวซ้ายไป ซ้ายไป ซ้าย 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 ซ้ายไปอีก ลองใส่เกียร์ถอยหลังมาคราวเนี้ย ถอยหลังได้ไหม นั่นแหละ ใส่เกียร์ถอยหลัง ดันไปข้างหน้าสิ นั้นเกียร์ว่าง ปลดเกียร์ว่างไว้ ใส่เกียร์เดินหน้าไปคราวเนี้ย พอก่อน พอก่อน ดับเครื่องดิ ดับเครื่องยังไง เลี้ยวซ้ายไปเลย ไป เดินไปนู่น พอ ดับเครื่องเลย ตัวนี้ดันไปข้างหน้า คันเร่งอ่ะ ใส่ เออ ดันไป เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ตัวนั่นไง ตัวดำพ่อบอกดันไปข้างหน้า อันสีส้มใส่เกียร์ว่างไว้ โอ้ย หนาเนาะ อ่ะ พอ ลงมา หนูต้องลงทางนู้น